ต้องยอมรับว่ากระแสมาแรงมากกับร้านซุกฉ่อยสุกี้โบราณ สุกี้แห้งที่เป็นเมนูแนะนำของทางร้าน หอมแห้งกลิ่นกระทะ พร้อมกับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ต้นตำรับหาดใหญ่ของแท้เลย บอกได้เลยว่าลูกค้าเต็มร้านทุกวันเลยครับ
ผมว่าอันนี้อร่อยอ่ะ ผมว่าเมนูนี้ผมชอบ
แอบกระซิบนิดนึงครับ ดีกรีเชฟโบ๊ทไม่ธรรมดาครับ เคยไปแข่งขันในรายการ Iron Chef มาแล้วด้วยครับ
อร่อยโคตรครับ ดีมากๆ ผมอยู่ที่โชคชัย 4 ครับ ตรงข้ามซอย 90 โชคชัย 4 90 เนี่ยตรงข้ามจะมีร้านสุกี้โบราณซุกฉ่อย ได้ข่าวว่าเขาผัดกันแบบไฟลวกเลยครับ ไฟลุกไฟแบบ ไฟลุกไฟลุกไฟลุก มีทั้งสุกี้แห้งราดหน้าอ้อส่วน แต่หลายคนบอกว่าร้านนี้อร่อยครับ เดี๋ยวเขาไปสั่งเดี๋ยวว่าของอร่อยของร้านสุกี้โบราณซุกฉ่อยมีอะไรบ้างไปดูฮะ เดลิเวอรี่ก็เยอะด้วยนะที่สำคัญ เดี๋ยวเราเรียกเจ้าของร้านเนี่ย
อยู่ครับอยู่
อ๋ออยู่ นี่ผมถามนิดนึงเขาบอกว่าโอ้เห็นไฟลวกไฟลุกกันขนาดนี้
ครับ
มีคนกระซิบบอกผมมาก่อนที่ผมมาร้านนี้เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากเด็ดสุดร้านนี้คือ
ครับ แน่นอนร้านสุกี้ต้องสุกี้ครับสุกี้แห้ง
สุกี้ เอาสูตรมาจากไหนนี่
คือที่บ้านที่หาดใหญ่เป็นร้านอาหาร
หาดใหญ่ เป็นร้านอาหาร
ไทยจีนซีฟู้ดแล้วก็ผมมาอยู่กรุงเทพเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็มาเปิดร้านอาหารใต้
ครับ เปิดร้านอาหารใต้
ทีนี้เนี่ยหาดใหญ่มันผสมผสานระหว่างไทยจีนมุสลิมคือที่บ้านเนี่ยคือมันเป็นสูตรน้ำจิ้มที่เราทำทานกันเอง
ทำกินกันเอง
ทำทานกันเองผมก็เลย
ครับผม
มาทำเป็นสุกี้ขายดีกว่าจริงๆก็แทบจะไม่ได้ดัดแปลงเพราะว่ามันเป็นเบสน้ำเต้าหู้ยี้ซึ่งที่บ้านเป็นเชื้อสายจีนก็จริงๆเขาทานกันมา
โอ้
ในโต๊ะอาหารที่บ้านอยู่แล้ว ก็จริงๆเป็นน้ำจิ้มที่มันเป็นเบสเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วย
มีน้ำจิ้มแบบสามารถไปทำอย่างอื่นได้แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะมันไม่ได้มีแค่สุกี้อย่างเดียวนะมีหลายเมนูมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมสั่งไปผมเขียนเมนูที่จริงอะผมเขียนมาก่อนหน้านี้แล้วผมสั่งไป5อย่างแต่ผมขอเพิ่มเป็นอ้อส่วนทะเลอีกอย่างหนึ่ง
ได้ครับ
นะครับผมเดี๋ยวรอที่โต๊ะแล้วกัน
ได้ครับ
นี้เปิดมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
ที่นี่เพิ่ง6-7 เดือนเองครับ
ฮะอ๋อแล้วนี่มีกี่สาขาครับหรือว่าที่นี่เลยที่เดียว
ใช่ครับ ที่นี่ที่เดียวสุกี้มีที่นี่ที่เดียว
อ๋อแถวนี้ครับตรงข้ามโชคชัย4ซอย90แวะมาได้ที่นั่งเขามีอยู่เยอะนะครับอยากให้ลองแวะมาทานดูแล้วกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมสั่งของกินก่อนแล้วเดี๋ยวลองไปชิมดูว่าสิ่งที่คนเขาพูดกันว่าอร่อยนักอร่อยหนาจริงไหม นี่ครับมาแล้วนี่ผมสั่งมาเป็นผัดฮกเกี้ยนน่ากินมากดูเส้นครับไปครับเส้นฮกเกี้ยนครับ ลองน้ำจิ้มครับ ลองดูครับ แล้วถ้าเป็นความรู้สึกผมชอบเอาเหมือนไปผัดซีอิ๊วมากกว่ามีความหอมกระทะมากกว่าแต่เนี้ยเขาเหมือนเอาน้ำราดหน้าผัดกับน้ำราดหน้านะครับเส้นมันเลยนุ่มแต่ผมมองว่าถ้าอันเนี้ยมันมีความนุ่มของเส้นแต่ว่าด้วยความที่รสชาติมันถ้า มันหอมกระทะกว่านี้ถ้าส่วนตัวผมนะ
พี่ชอบแบบคั่วมากกว่าใช่ไหมล่ะ
ผมชอบแบบคั่วมากกว่า กินน้ำจิ้มนิดนึง โอ้โหอร่อยเลยแต่ว่าตัวเส้นมันจะเป็นแบบ ไม่มันมากกินง่ายๆนะครับรสชาติก็ออกแบบมันเค็มๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เค็มมากนะครับ นี่เราก็ลองกินนี่ก่อน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วเนื้อเขาจะเอาไข่ตีกับเส้นเส้นก็จะมีความแบบแต่เขาทำเป็นเส้นกรอบๆนะทุกคนกรอบนอกแต่มีความแบบเหนียวอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวลองกินเปล่าๆโดยไม่ใส่ซอสดูก่อนนะเป็นไงด้วยทุกคน ขอน้ำจิ้มเขามั่งนี่ครับนี่ครับทุกคน ผมว่าเวลากินกับตัวน้ำจิ้มเขาอะอร่อยมากเพราะรสชาติเปล่าๆเนี่ยมันจะมีความกรอบนิดหน่อยจืดๆไม่ได้เค็มมากแต่ว่าซอสเนี่ยเขามีรสความหอมความเปรี้ยวเผ็ดหวานนิดนึงอร่อยครับ นี่ครับ ผมว่าอันนี้อร่อยอ่ะส่วนตัวผมชอบนะมันมีความกรอบนอกนุ่มในครับแล้วเนื้อเขาก็ทำออกมาได้นุ่ม ผมว่าเมนูนี้ผมชอบ นะผมว่าเนื้อนุ่มความใส่น้ำจิ้มแล้วมันเข้ากับความมันความหอมของตัวเส้นกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มใส่ไปโคตรฟิน ผมชอบเมนูนี้อร่อย ดูน้ำราดหน้าเขานะนี่แล้วมีแบบเต้าเจี้ยวอยู่นะครับขอลองชิมน้ำราดหน้ากับน้ำราดหน้าเปล่าก่อนแล้วกัน หอมเต้าซี่แต่ว่าไม่ได้มีรสจัดไม่ได้เค็มเกินไปอันนี้ปรุงก็ได้ไม่ปรุงได้แต่ว่าเขาเอาเป็นน้ำส้มปั่นมาใส่นะครับแล้วเขาก็เอา เส้นนะครับไปทอดให้มันมีความกรอบนอกนุ่มในก่อนนะครับ อร่อยเนาะ รสชาติเขาทำออกมาไม่ได้จัดมากนะครับแบบกินง่ายๆนะครับอันนี้ข้างล่างเป็นเส้นทอดเอามาทอดมีความกรอบนอกนุ่มใน พอน้ำราดหน้ามันซึมเข้าไปมันมีความอร่อยนะอร่อยมาก ความหลากหลายของร้านนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ มาเราลองกินไอ้นี่มั่งอ่ะสุกี้น้ำชิมเปล่าๆก่อนนะน้ำเปล่าๆก่อนนะที่ในนี้ก็จะมีเป็นวุ้นเส้นนะครับมีไข่มีทะเลมีกุ้งมีหมึกนะครับมีหมึกกรอบนะครับ รสชาติจะไม่จัดมากลองใส่นี่เลย อาจจะมีความแบบ เข้มข้นมากขึ้นแต่ตัวกลิ่นของเต้าหู้ยี้หรืออะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างหอมนะครับ วุ้นเส้นครับ ผมว่าเขาทำมาให้คนสำหรับคนที่ไม่ได้กินสุกี้รสจัดมากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมขอใส่เพิ่ม นะครับรสมันจะได้จัด
น้ำจิ้มเขามีความเผ็ด
ยังไม่ได้ชิมเลย เผ็ดเปรี้ยวเค็มอร่อยมากไม่ได้หวานนะครับเผ็ดเปรี้ยวเค็มแต่มีแบบปลายๆนิดหน่อยแต่อร่อยครับพอใส่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ายิ่งกินแบบเข้มข้นเนี่ยยิ่งน่าอร่อยนะถ้าส่วนตัวผมนะ มีหมึกกรอบแล้วก็มีเหมือนเห็ดอะไรสักอย่าง อ๋อ ตอนนี้จริงผมอยากลองมาชิมทุกเมนูแล้วกันเคยมาชิมแบบให้รู้ว่าเมนูไหนอะของร้านเขาที่แบบผมโดนใจนะเพราะมีหลายๆคนเขาบอกว่าหลายเมนูที่นี่อร่อยนะฮะ มาลองสุกี้แห้งบ้าง
และนี่ก็คือเมนู signature ของทางร้าน นั่นคือสุกี้แห้ง ต้องบอกเลยครับว่าผัดหอมกระทะมาแต่ไกล วุ้นเส้นนุ่มหนึบ เนื้อสัตว์ต่างๆ ชิ้นโตเต็มคำ ผัดมากับไข่ ผักกาด ผักบุ้ง ขึ้นช่าย และเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ต้นตำรับหาดใหญ่ รสชาติเค็มๆ นัวๆ ไม่เหมือนใคร และแน่นอนครับ มีของดีๆ แบบนี้ มีผู้คนหลั่งไหลมาทานกันอย่างไม่ขาดมือ การันตีโดยเชฟโบ๊ทเจ้าของร้านดังครัวพี่เล็ก หาดใหญ่ ข้าวแกงหาดใหญ่ และปัจจุบันก็ได้เปิดร้านใหม่ขึ้น คือร้านซุกฉ่อยสุกี้โบราณครับ
เอามาตั้งนานแล้วแต่ผมกินหลังสุดเลยนะ กินแบบเปล่าๆยังไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะ หอมกระทะมากๆอร่อยครับ แต่ว่ามันจะมีความแบบความมันความหอมแต่รสชาติมันต้องใส่มันต้องกินคู่ถึงจะอร่อย พอโดนน้ำจิ้มเข้าไปแล้วเป็นไงฮะ แวบ อร่อยโคตรครับ ดีมากๆ เขาผัดออกมาได้หอมรสชาติน้ำจิ้มที่คลุกกับเส้นที่เขาผัดไปคือพอดีมากแล้วก็มีความกินแล้วมันละมุนครับคือมันมีความแบบเค็มหวานนิดหน่อยแบบปลายๆแล้วก็มีความเผ็ดความเปรี้ยวอร่อยมากเคยไปแข่งรายการ Lion Chef Iron Chef สุกี้แห้งอร่อยอ่ะ เห็นชิ้นหมูเขาไหมครับอย่างใหญ่ฮะ ขนาดทิ้งไปตอนหลังยังอร่อยเลย มีหน้านี้เป็นแบบเป็นเมนูเด็ดของเขาเลยเมนูแนะนำของเขาเนี่ยครับที่นี่นะครับก็คือสุกี้แห้งหมูกับตะเกียบที่เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วเนื้อครับเป็นเมนูแนะนำของที่นี่นะครับซึ่งผมกินก็ ไม่แปลกใจครับอร่อย หมดแล้วนะทุกคน อร่อย ผมชอบอันนี้มาก มาลองกินอ้อส่วนเปล่าๆดูก่อนนะทุกคน ลองกินเปล่าๆนะ ผมว่ามันมีความแบบไร้ๆกินกินง่ายๆทำออกมาได้ดีนะผมว่าเมนูทุกเมนูที่ผมตั้งแต่ผมกินเข้าไปเนี่ยผมมองว่าโดยรวมเขาทำออกมาได้ดีนะโดยเฉพาะ2เมนูที่ เขาแนะนำผมมามีสุกี้แห้งหมูกับเป็นก๋วยเตี๋ยวข้นเนี่ยอร่อยนะอร่อยคืออยากมาอยากไม่อยากให้ทุกคนพลาดลองกิน2เมนูนี้แต่ว่าหลายๆเมนูของเขาทางนี้ต้องบอกนิดนึงว่า ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ตัวน้ำจิ้มเขาจะมีความหวานอมเปรี้ยวนะครับไม่เผ็ดมาก คือผมไม่ได้แพนกล้องไปให้เห็นคือตอนนี้โต๊ะเขาเต็มทุกโต๊ะแล้ว ก็เกรงใจเขาครับ ไป คือตอนนี้สงสัยมากคำว่าซุกฉ่อยคืออะไรไปไหมไปถามพี่เขาไหม เพราะเราได้พี่เขามาตอนนี้ลำบากเพราะตรงนี้คนเยอะมาก เมื่อกี้ผมนั่งเถียงกับทีมงานอยู่ข้างในก็แปลว่าสุกี้แห้งโบราณเข้าใจแต่คำว่าซุกฉ่อยนี่คือ
ซุกฉ่อยคือชื่ออากงครับ
อ๋อหายสงสัยแล้วอะ
ซุกแปลว่าอา
ซุกแปลว่าอา
ครับฉ่อยคือชื่อของอากง
อ๋อเอางี้พี่ร้านพี่นะตรงนี้นะครับโชคชัย 4 ซอย 90 ตรงข้ามเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ครับ นั่งทานที่ร้านเปิด4 โมงถึงเที่ยงคืนแต่ถ้าซื้อกลับบ้านได้ตั้งแต่11 โมง
อ๋อถ้าเกิด Delivery เปิดตั้งแต่ 11 โมง
ใช่
ถึงเที่ยงคืนเหมือนกัน
ใช่
โอเคแวะมาเปิดทุกวันไหมพี่
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันนะสุกี้โบราณแบบสูตรทางใต้อร่อยๆแบบนี้ผมขอแนะนำส่วนตัวผมนะชอบ2เมนูนี้มากคือสุกี้แห้งหมูก๋วยเตี๋ยวคั่วเหนือ
ครับ
หัวนี้ดีเลยนะอันนี้คือเป็นเมนูเด็ดของทางร้านด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใครลองกินเมนูอื่นแล้วใครชอบเมนูไหนเขาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับหรือว่าใครยังไม่เคยทานอยากให้ลองแวะมาทานนะครับผมกับสุกี้แห้งโบราณซุกฉ่อยครับโชคชัย 4 ซอย 90 ตรงข้ามมาได้ทุกวันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ